มีกำลังใจทำงานจนก้าวมาถึงในถึงทุกวันนี้นะครับนำทีมโดยก็คือบอสโจนะครับผมว่าผู้สั่งสรรค์ผลงานดีๆนะครับก็จะเป็นทางด้านช่อง YouTube ทางเพจ Facebook นะครับผมนะครับผู้ใดย่ำใดมีไลฟ์สดกลุ่มปิดก็อย่าลืมด้วยพี่น้องนะครับสนับสนุนถือว่าเป็นกำลังใจให้กับศิลปินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพผู้ศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้นะครับ จังใดก็เอิ้นใส่เอิ้นหาได้นะครับผมว่าในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตในช่วงปิดฤดูกาลนะครับเราก็ยังรักนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร
ปอปอค่ะ อันนั้นปอมแปมอันนี้ปอปอ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
ปอปอค่ะ
นะครับขอบคุณคุณพี่โกเมนครับหรือว่าพี่สุรชัยสอนดีนะครับแล้วก็ท่านเจ้าภาพนะครับเมื่อนี้สร้างบ้านสร้างเฮียนหลังบางใหญ่เอิ้นว่าโคกหนองนานะครับบรรยากาศเป็นตะยูครับผมมาหอดยามแรกๆผมบรรยากาศดีครับเป็นตะจิบเหล่าจิบเบียร์เป็นตะเมาดีโต๊ะสาดีเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ฝากช่องปันปันลำเพลิน Official ด้วย
<laughs> โอ้ยนะครับเห็นเจ้าบ้านกับอลังการแล้วครับผมพี่น้อง มวนหลายนะครับมื้อนี้นะครับเตรียมความพร้อมความมวลความซื่นให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ ท้าฟ้อนนาห้านเนาะ ครับผมก็ฝากไว้น้ำเนนะครับผมพี่น้องนะครับผมสำหรับ ซากุระคลินิกสุรินทร์นะครับความสวยความงามนะครับผมผู้ใดอยากสวยอยากงามครับผมครับไปปรึกษากันได้ครับผมฮะของคุณ บี้หมอท็อฟฟี่นะครับผมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมอาหารแซ่บหลายนะครับผมฮะแต่ว่าข้าวข้าวพี่น้องนะครับมาทางหลังนี่ข้าวข้าวเนี่ย ข้าวเดียวเบิร์โต๊ะเลย ไม่ได้กินน้ำมูอยู่ โอ้ยขอบคุณนะครับผมขอบคุณความอิ่มหนำสำราญของอาจารย์นักดนตรีของทีมงานนะครับทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายนะครับผมครับเมื่อนี้นะครับจากเจ้าภาพนะครับผมครับพี่สุรชัยนะครับสอนดีหรือว่านะครับพี่โกมินนะครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อนะครับเป็นบุญหลายนะครับผมช่วงนี้ขออนุญาตเช็คเศร้าล่องเสียงกันแล้วกันครับผมพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมของนักดนตรีอยู่นะครับผมพี่น้องเนาะนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับผู้ใดนะครับ ต้องการตามไปมวลซื่นก็ไปกันได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่นะครับผมฮะ สุวรรณภูมินะครับผม นะครับขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับ sound ดีๆนะครับสำหรับเครื่องเสียงดีๆนะครับผมจากพี่ๆนะครับ backup นะครับผมจากที่ไหนเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับผม <laughs> เนาะนะครับผมสำหรับช่วงนี้ทางทีมงานของเราก็นะครับผมส่งมอบความสุขนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับผมสำหรับพี่น้องที่กำลังรอชมนะครับข้อมูลความซื้อด่านนาห้านนะครับผมสำหรับช่วงนี้ทางทีมงานของเรานะครับผมที่ที่จะส่งมอบความสุขนะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็พร้อมแล้วช่วงเวลาต่อจากนี้ส่งมอบความสุขกันกับพวกเรา ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรูปแบบมินิคอนเสิร์ต สำหรับช่วงนี้ รับชม ได้ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องหน้าหน้าเวทีครับ
ขอบคุณท่านเจ้าภาพในฐานะที่ที่ไว้วางใจกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรูปแบบมินิคอนเสิร์ต ในงานของต้องขึ้นบ้านใหม่ ของคุณพี่กรมหรือพี่สุรชัยสอนดี ในช่วงแรกพบกับทีมงานแดนเซอร์ สวยๆงามๆมาลังการในชุดครับผมพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งครับผมสำหรับความไว้วางใจกับท่านคณะเจ้าภาพ คุณสุรชัยสอนดี และคืนนี้ไม่ขอลืมกับพวกเรามินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณครับ เสียงแดนเซอร์หน่อยเด้อ แล้วผมอยากเป็นคือขุนสร้าง มีสตางค์บ่อึดใจ ลานางเอ้ย แม่นสิหูพางหาย มีเงินใส่แม่นสีแสน แล้วเป็นขุนแผนแสนสถาน เมื่อองค์มานแต่ข้าทา ขุนสร้างผ่านเอารถยนต์มา ใส่ผู้สาวนอไป จอย เอมกับมนชัยสวัสดีพี่น้องครับ วรชัยสสินสวัสดีครับ ช่วงที่แรกฟังลำเด้อพี่น้อง โอ้ยได้นางมันจีเนื้อได้ทำบุญตักบาตรโจโมญาติพี่น้องก็มาร่วมสวยงานบ้านจุดพุทธก็มาซอยบุญกันพอถึงมันปวดหัวสั่นล้วนใจอ่ะสาวเดินพายไกลไปใจตั้งข้อมันหกสี่มาไว้นั่งน้องอย่างมาสัญญาต้องจำให้แน่นน้ำจากแฟนก่อนจะโทรไปสีก่อนก่อนที่ขอบอกทุกทีหัวใจดวงนี้บอกเป็นของเรา รักเราที่เคยเคยมาอย่าให้มีการถูกเขาแย่งไปรักแท้ต้องรอให้ได้ รักแท้ต้องรอให้ได้ไม่นานเท่าไรแค่เพียงสามเดือนมันกี่เดือนสามเดือนพ้นมาที่เหลือเมื่อมาหาเดือนถูกกองเดี๋ยวที่กองอยู่ยามปีเดือนสามเป็นสาวงามงามมาไปป่าเดี๋ยวดอกข้าวมาก่อนสักทีว่าแม่นถูกกองเดี๋ยวแต่เอาเรื่องงามยามดีใจ